เทียจ๋าพูดถึงวันนี้หน่อยเปิดตัวเข้ากองเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้คือแบบสุดยอดมาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะ ไม่มีใครแพ้ใครเลยจริง ๆ โอ้โห ยิ่งกว่าสงกรานต์อ่ะ เอาจริง คือสนุกมาก ตื่นเต้นมาก happy มาก ๆ เลยที่แบบว่าได้มาอยู่แบบเวทีนี้จริง ๆ อ่ะ มันสนุกมากอ่ะมันสนุกจริง
อย่างวันนี้เนี่ยเราทำการบ้านเข้ากองมาอย่างไรในตอนเช้าเนี่ย
วันนี้เทียขอแตกแนวจากเพื่อนนะคะ ลงลิฟต์สวย ๆ เลยค่ะ <laughs> กรุบกริบเพื่อนๆอาจจะแบบเล่นใหญ่แต่ว่าเราก็มาแบบเออลงลิฟต์เพราะว่าดิฉันนอนที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อ ก็ถึงว่าพ่อเมื่อเช้าอ่ะแฟนคลับ่เทียอยู่ไหนเทียอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เอาตามนั้นเนาะแต่ก็คือเทียมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องเล่นใหญ่อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนบ้าอืม
อืม อ่ะมาพูดถึงความพร้อมของเราหน่อย
ความพร้อมค่ะ
เข้ากองแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เพราะของเราคือดีใจมากเพราะว่าเราเตรียมตัวไว้มาสามเดือนแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ได้มงนี่คือ train ทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการฝึกพูดภาษาไทยให้มันชัดขึ้นให้มันแบบคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็เอ่อเรื่องการเดินด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็เรียนกับคุณใต้แบบหลาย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  session มากเลยอะค่ะ
ตอนนี้อย่างเรายังห่วงเรื่องอะไรอยู่บ้าง
ถ้าเอาจริงๆก็เรื่องตอบตอบคำถามอะค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราอยู่ situation ที่มันกดดันมากๆอะเราก็เราก็อยากจะใช้ภาษาที่มันถนัดกว่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราคิดว่านั้นมันคือ safe zone อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแบบผลัดไปพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าเทียก็จะพยายามอย่างมากเลยเพื่อที่จะตอบตอบเป็นภาษาไทยนะคะอืมก็ดีใจมากเลยที่พี่ณวัฒน์มีแคมเปญขายของเพราะว่าเพราะว่าหนูได้ฝึกพูดภาษาไทยแบบเยอะมากเลยค่ะ
แต่จากนี้ก็คือในเรื่องของภาษาก็ไม่ค่อยห่วงแล้ว
ใช่ก็ก็รู้สึกดีแบบดีใจคือแบบดีใจแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออพูดแบบรู้เรื่องมากขึ้น <laughs> เอาง่ายๆประมาณอย่างนั้นเพราะว่าเทียไปเอ่อ แอล เอ ไปอเมริกาเป็นเป็นปีเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ได้ใช้ไม่ได้พูดภาษาไทยเลยทั้งนั้นเพราะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่ากลับมาแล้วเหมือนเราเราเริ่มจากศูนย์มาใหม่นิดนึงอะอืม
แต่ว่าอย่างนี้ในรอบ final ถ้าตอบคำถามจะใช้ภาษาไทยตอบ
ใช่แล้วใช้ภาษาจะใช้ภาษาไทยแน่นอนแต่ก็อาจจะมีอังกฤษผสมบ้างค่ะ
อืมอาเทียขอย้อนถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้นหน่อยกับการที่แบบประเด็นเรื่องชุดเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรยังไง
โอ้ เรื่องหมายถึง
อ่าที่เรามีการอ่าชุด เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชุดเอ ไอ เอาจริงๆนะคือเทียแบบเทียไม่
ปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ
พี่โน้ตปิดไฟเออค่ะเออเรื่องเรื่องดราม่าเรื่องชุดนะคะเทียขอพูดตรงๆคือเออเทียไม่ได้ติดตามแบบเออกลุ่มนางงามแต่ว่าเพจนางงามเทียติดตามหมดเลยนะคะจริงๆเพราะว่าเทียรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูกลุ่มอ่ะมันจะมีคนด่าแบบเยอะมากเราก็เลยต้อง save เอ่อ mindset ของเรานะคะเราก็เลยเอ่อแค่มารู้จักพี่ๆในทีมว่ามันมีดราม่าแต่ว่าเทียก็รู้สึกว่า ก็ก็มันคือ art นะคะ มันก็คือศิลปะอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะมองมันยังไงก็ได้ เพราะว่ามันมันคือรสรสนิยมนะคะสุดท้ายอะใครจะชอบใครจะไม่ชอบมันก็อยู่ที่เขาอะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะสำหรับตัวเทียนะคะ
เหมือนกับคนอื่นเขามองว่าคนอื่นอ่ะเขาทำเองทำ เอ ทำอะไรเงี้ยแต่ของเราใช้ เอ ไอ
ค่ะก็คือจริง ๆ แล้วพี่ปอนเนี่ยคือเขาก็โชว์เทียแบบวิธีการเขาทำชุดนี้นะคะแบบรูปนี้เลยคือมันใช้เวลานานมากเลยนะคะพี่ปอนบอกว่าใช้เวลา สิบ วันเลยอะในการแบบวาดภาพนี้คือแบบมันมันมันใช้แบบรายละเอียดเยอะมากจริง ๆ เลยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบว่า โอ้มันมันเป็นอะไรที่แบบง่าย ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปิดใจนิดนึง แล้วก็อีกอย่างก็คือธีมมันคือ future of fashion นะคะ futurism ก็มันคือเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้น เอ ไอ มันก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเข้าในสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของเรามากขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าใน Instagram TikTok คือมันมีหมดแล้ว เอ็น เอฟ ที Cryptocurrency มันมันเริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปิดใจนิดนึง แต่ก็เข้าใจแหละ ว่าเออมันมันเป็นอะไรที่แบบใหม่อะไรที่แบบแตกแนวอะค่ะ
อืมอาเทียมาหลังจากนั้นพอเราได้มีการโพสต์รูปเอไปทีนี้มันก็มีประเด็นอีกว่ามันเหมือนแบบไปพาดพิงถึงเพื่อนบ้านด้วยกับเหตุการณ์เนี้ยอธิบายนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็ใช่ใช่บ้างนะหนูขอหนูขอเกาจมูกไว้มั้ง ค่ะ <laughs> ก็เอ่อคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะมันมีคนในด้อมเทียที่ส่งรูปในด้อมนะคะแล้วก็เทียมีเทียมีความรู้สึกว่า โอ๊ยรูปนี้มันไม่ควรมาแชร์อะไรทั้งสิ้น แล้วก็มันมีคนไปแชร์ในกลุ่มต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องมา save ตัวเองว่าแฟนคลับเทียจริง ๆ ไม่มีทางที่จะมาสร้างโปสเตอร์อย่างนั้น เพราะว่ามันก็จะทำให้เราอะเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็มันก็จะมีผลกระทบกับเอ่อ progress ของเราในการแข่งขันนี้นะคะ เทียก็เลยต้องมาโพสต์ใน story แต่ว่าพอเทียพิมพ์ไปใช่ไหมคะทุกคนก็รู้ Instagram เวลาเราเลื่อนเอ่อ text ลงลงไป มันจะมีถังขยะใช่ไหมคะ เทียก็เลยแบบเลื่อนเยอะไปนิดนึง
อ่า
มันก็เลยทิ้ง text ไป แล้วก็กดโพสต์ แล้วก็วันนั้นคือเทียต้องไปซื้ออุปกรณ์ทำผม เพราะว่าต้องเตรียมตัวเข้ากอง เวลามันก็ผ่านไปเยอะนิดนึงยี่สิบ นาทีก็ก็เยอะถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วเรื่องมันก็ กลับกลายเป็นว่าหลาย ๆ คนแชร์นะคะ แชร์แบบไปในในกลุ่มจนคนเอ่อกัมพูชารู้กันหมดอะค่ะ เราก็เลยเสียใจมากเลยที่ภาพนั้นมันออกมา แต่ว่าจริง ๆ แล้วคือเราก็พยายามแก้ตัวอย่างไว แต่ว่าคือภาพที่เขาได้มาแล้วก็คือเอ่อภาพที่มันไม่ได้มี text ซึ่งอันนั้นนะเป็นสิ่งที่เราแบบเอ่อเสียใจมากๆ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราคือเจตนาของเรามันดีมันมันไม่ได้มาจากแบบสิ่งร้ายเราไม่ได้อยากจะดราม่าเราไม่อยากจะแบบหาแสงที่มันมีผลกระทบแย่ต่อกับเอ่อชื่อเสียงของเรา เพราะฉะนั้นคือคนเขายังอาจจะด่าเทียจนถึงวันนี้ แต่เทียรู้อยู่แล้วว่าเทียพยายามที่จะ save ตัวเอง save คนกัมพูชาเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะด่าก็ด่าไปเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สู้ต่อไปนะคะ
อืมเหตุการณ์เรื่องนี้มันสอนอะไรเราบ้างคะ
ก็เอ่อต้องต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเทียก็เป็นเอ่อบุคคลสาธารณะมามาหลายปีแล้วเทียก็รู้ ทราบเทียก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันต้องโอ๊ยต้องขอเออต้องต้องไปแล้วอะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ขอโทษนะคะทุกคนต้องขอโทษ
อ่าไม่เป็นไรโอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง